Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, everybody, just like that. Block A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 , block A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 , block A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 , block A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 . Ba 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 ba.
นี่กำลังจะเริ่มออกเดินทางครับผม ตอนนี้ก็มากัน หลายคันอยู่ครับ8-9 คัน
ไปทางไหนอะ ไปทางไหนไปทางไหน
ทางนี้ละ
ฮะ
ทางนี้ทางกินข้าวเรานี่นะ
น้องแบนเปลี่ยนยางใหม่เลยนะครับเปลี่ยนยางใหม่พร้อมลุย พร้อมลุยพร้อมลุย ครับของหน้านะครับ ไปแล้วครับเก็บแป้งไปหนึ่งคนนะครับ พี่โจครับพี่โจ หัวหน้าเผา เอาหัวหน้าเผาโชว์
ไอ้ยัดโจ
ปัดมือ
เขาล้มอยู่เขาล้ม โคตรมัน
แล้วก็ไก่ไปไหนแก้ว
น่าจะเปลี่ยนนักนานแล้วใช่ไหม
แม่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
งานกว่า
ยาวๆทีเดียวพัน
เทคใหม่เทคใหม่
ใช่ต้องส่งไปจากนี้แหละถ้าส่งตรงนู้นมันเสียจังหวะ
ต้องขึ้นนู่นเลยเหรอพี่
ขึ้นตรงนั้นแล้วปุ๋งไปเลย
ปันผือครับลูกพี่ ไหวไหม พูดว่าเพาะกันครับพูดว่าเพาะหน่อย
นะครับ
ขึ้นรถเลยไหม เอาอีกนิดนึงอีกนิดนึง เดี๋ยวตรงนี้เราค่อยตั้งหลักเดี๋ยว กูยกท้ายให้ ก๊อฟจังก๊อฟจังว่าไงก๊อฟจังลงใหม่ๆนะครับ take สองครับ take สอง เอา
มึงดันไว้มึงดันไว้
เดี๋ยวเอา หนึ่งสอง เอาเร่งไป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 ดิ โอเค take ได้ไหม พักก่อนก็ได้พักก่อน
ได้
ก๊อฟจังครับก๊อฟจัง take สองครับ
ครับไหลได้ ลงมาจากข้างล่างลงมาจากข้างล่าง
โอเคครับต้องแบนครับต้องแบน อ๋อไม่ใช่ครับพี่ไก่พี่ไก่ครับพี่ไก่แลมโบ้ครับผม สวยงามครับสวยงาม สวยงามครับ
เอาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
มาครับตรงนั้น จัดหนักครับตรงนั้นจัดหนักไปเลยครับไปเลยไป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  ไปเลย สายเขียวสายเขียวเขาชอบทางขวาครับ มาเบน เข้าซ้ายไว้เข้าซ้ายขึ้นเข้าซ้ายขึ้นเข้าซ้ายไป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  ดับเครื่องก่อนดับเครื่อง ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน
มาเลยขึ้นไม่รอดหรอก
เดี๋ยวไม่แบนแบนแบน
สวยสวยเยี่ยมเยี่ยม
เอาหัวงี้หัวงี้เอาหัวมันจะถัดลงไป
ได้เอาเลยท่าไหนก็ได้ตรงนี้ก็ลงได้
ไม่ไหว
ก็ไปข้างหน้าอีกลงตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้
ไม่ไหวครับ
ไหนก็ลงนี้
ไม่แบนเอาหัวถับแบบนี้เอียงรถแล้วหัวถับมันหัวมันจะสไลด์ลงไป ดับเครื่องใช่ใช่เอาหัวซ้ายขวาซ้ายขวาแบน
ลงไปเลยลงไปเลยครับลงไปเลยลง
ปล่อยคลัตช์เลยปล่อยคลัตช์เลยอย่าเบรก ไปครับพี่ภาคครับพี่ภาค KTM ครับผม มาเนิบเนิบมาเนิบเนิบ
เอาขึ้นมา มา เร็ว เร็วอันสุดท้ายแล้วเร็ว
วันนี้ไม่ลื่นนะ ต้องเข้าซ้ายเข้าซ้าย
มึงไม่ทันตันเดียวกูหมดเลย
เอ้ยไม่ได้หัวหน้าเผ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
นี่ดูเดี๋ยวลูกศิษย์หัวหน้าเผ่าเป็นไง
ใช่ได้ใช่ได้ กูเปิดได้แล้วใจหายแวบเลยเมื่อกี้ขึ้นก่อน
รอบแม่งมาไม่ถึงผมสาใส่เกียร์สองขึ้นมาแล้ว
พี่โจครับพี่โจ
ไม่มีดอกไปแล้วตูดสายไปของ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวก่อน
ทำไงไปเนี่ยเอารถลงมา ไหน ลงไง บอกแล้ว
มาครับทางด้านเอาใหม่ครับ เอาซ้ายไว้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 ไปไปไป ไป
โอเคไป
มาขึ้นไหม
เดี๋ยว จะเข้าป่าอย่างเดียว
ไอ้เบน มันลงมาดีกว่า
ฮะ
จอดล้มมันเนาะ
อะไรรู้นะ
ไม่ใช่กูเสียโอกาสแล้วเราล้มมันกาดถ้าไว้ข้างหลังมันจะแทงหลังไง
อ๋อ
เราใส่ไว้ก่อน ไม่ได้ใส่ไว้ก่อน
โอ้ย ได้เหงื่อครับเนินแรก เนินสองครับเนินสอง สู้ไหมครับหัวหน้าเผ่าสู้ไหมครับ
นะ
สู้ไหม
แต่งแล้วก่อนแต่งแล้วก่อน
แต่งรถก่อนนะครับ
แต่งแล้วก่อน
ไปดูเนินสองนะครับเต็มติดกันยาวเลย เก็บภาพหน่อย จราจรครับข้างเลยข้างบน ทางดีมีเซเว่นใช่ไหม
นู่นพี่โกะโกโจ้แวะเซเว่นอยู่นะ
ข้างบนโอ้ตัดไม้นะครับ
เลี้ยวตูดลงมา แล้วดู
ก๊อบจังว่าไงก๊อบจัง แบนโอเคไหมแบน
โอ้สบายเลยยัง
นะยางใหม่อุ่นใจครับ
ขี่โคตร มันไปบือบลาบบือบลาบเลย
อ๋อที่ติดนี่มันติดไอ้นี่ใช่ไหมไม่ได้ยากใช่ไหมนั่น
ไม่ยากไม่ยาก
อ๋อ
พี่แบนเอาเส้นนี้มาเท่าไหร่อ่ะ
1,100
แต่หน้ามันแคบไปหน่อย
1,100 ยางใน250ล็อกยาง300รวมแล้ว1,700
พูดถึงหน้าเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เออได้จบ
ได้เส้นอาจารย์มันแก้มมันกว้างกว่าไอ้นี่มันคอสไง
กว้างกว่า
พี่ไก่เปิดไลน์ใหม่ครับพี่
ก็ได้อยู่
<laughs> มันมีขอนไม้ขวางอยู่เหรอข้างล่างมีไหม
มีขอนไม้มีปูนด้วย
อ๋อ
ก้อนหินตรงนั้น มันต้องลูดทีเดียวชนผ่านไปเลย ไม่นั้นไปปั่นตรงนี้
ครับเนินสองครับผม
เดี๋ยวก่อน
ทำไม
เดี๋ยวโซ่หลุด
เดี๋ยวโซ่เลยเดี๋ยวโซ่เลย
หลุดสองคันแล้วตรงนี้
เร็ว นั่นหลังไม้หลังไม้ด้านหลังไม้ ช้าช้า เอาหินออกก่อนไหม
เอาหินออกได้ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีมากครับหัวหน้าเผ่าดีมากดีมาก
ไปเลย เราเคลียร์ทางเราเคลียร์ทางไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องไปก่อน ติดเดี๋ยวไปติดแล้ว
ดูแล้วรอดไหมหัวหน้า
เข้ามัน ปับปับ
โชกยันโชกยัน
โชกหน้ามันติดโชกหน้ามันติด พี่ก๊อฟดึงหัวให้แบนหน่อยดิดึงหัวไปทางนู้นดึงหัวดึงหัวดึงหัว โชกหน้ามันติดดินอยู่ เนินสองครับเนินสอง ครับ หัวหน้าเผ่ามาแล้วครับหัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่า มาขึ้นมา ตามด้วยพี่ภาคเคดีเอ็มนะครับผม สบายสบายครับหัวหน้าเผ่า เดี๋ยวต้องขึ้นมานี่แล้วก็ มาขวาก่อนแล้วค่อยเข้าซ้าย
ไม่เป็นไรคันหน้าเขาเกียร์
เดี๋ยว แต่งตัวก่อน
ขอมึงโชคดีเพื่อน เพื่อนใส่แว่นมองหมดแล้ว
อุ้ย
ตาลายแม่งหมดแล้ว เข้ากัน ไม่ชอบลงนั้นน่ะ ไม่ต้องชอบลงนั้นวะ เรื่องสุดท้ายไม่มีใครเห็น
เฮ้ยยังไม่ล้มทีแผนยังไม่ถึงพื้นเพื่อน
ไม่นับ 50% ไม่นับ
เดี๋ยว
ล้อหน้ามานะล้อหน้ามันเป็นไม่อยู่ ตอนนี้เอาล้อขึ้นบนปูนเลย ยกได้ไหม
ยังอีก
คุณลงยังไงตุ้ย
ดอ
ลงไม่ได้ไม่รู้เลยไม่รู้
เดี๋ยว
ยกเลย นี่ไม่ได้เพื่อน มีช้อนแล้วนะ พอพี่จะโบยบินแล้วเพื่อน
เฮ้ย
นี่พวกเข็นมันก็ยากกว่ามันจะยันรถไปได้ไหม เดี๋ยวรถมันจะเกิน ได้ ดันล้อให้หน่อย เออดันล้อให้ก็บอกว่า ระวังนะเว้ยโซ่มันจะหลุด อย่างนี้ดิ มันอย่างนี้ลูกไม่รู้มันจะ นั่นไปเลย เดี๋ยวต้องนะเดี๋ยวต้องดึงล้อหน้านั่นต้องดึงล้อหน้าอย่างเดียว ต้องดึงล้อหน้าอย่างเดียวนั่นน่ะ อย่านั่นเดี๋ยวโซ่มันจะหลุด นี่ผู้อาวุโสเลยอยู่ข้างหลังเบสแน่ ต้องดึงล้อหน้าดึงล้อหน้าเลยนะ
ไงพี่
อ๋อไม่มีที่นั่นล้อหน้าอีก ไม่มีที่ดึงกัน
เอา มึงเอียงแล้วแบบนั้นนั่นมึงเอียงแล้วแบบนั้นแหละถูกต้องเอียงแล้วแบบนั้นแหละเดี๋ยวโซ่มันจะถูกปูนกับปูนนี่
โอเคครับ ขอบคุณครับ มันติดอ๋อมันค้ำพี่
ค่อยพุ่งไปพุ่งทีเดียวพ้นเลย
เดี๋ยว ขอบจังครับขอบจัง
เอาเลย ไม่สนอะไรแล้วเวลากูเหนื่อยเนี่ย
<laughs> เนินสองครับไอ้เนินสามครับเนินสาม
มาแป๊บหนึ่ง
นั่นไปก่อนเหรอ
เออ
ฮะ
เออ
โอเค
ข้างบนนะ ไม่ต้องค้ำที่ขวานะ พอขึ้นข้างบนเอียงขวาเลยแล้วไปค้ำที่ร่องฝั่งขวาสุดเลย แต่ไม่ต้องรถตรงต้องเอียงขวา
เบาไปเบาไป
ถอยดีกว่า ถอยหาจังหวะถอยก่อน
เดี๋ยว
ถอยหาจังหวะสักนิดมันเป็นหลุม นั่นแหละ ไปเหมือนเมื่อกี้แหละแต่ให้พ้นมาเลย ไปเลย อย่าลงไป เปิดเบาๆเปิดเบาๆ เปิดชัดเบาๆให้มันค่อยๆไต่ของมันไป
เจ้าภูเขาครับเจ้าภูเขาครับเจ้าภูเขาครับ
อย่า ตัวทิ้งไปทางขวาก่อน โอเค
บางกิ๊บเปิดได้ช้าล่ะ
ตัวอยู่ทางขวาไว้มันไต่มาได้เลย นั่นแหละไอ้ตัวอยู่แบบนั้นแหละ ใส่เลยละมาได้ใส่ รถเดียวเลย ป้าใส่มาได้ไม่ยกพี่มาแล้ว ไม่มีไม้แล้วก้อนไม่มีไม้พี่ มาได้เลยมาถึงนี่เลย แต่ความเร็ว smooth มาเรื่อยๆ
เจ้าภูเขาป่าตองครับ สบายสบายครับสบายสบายเดินสาม พี่โกครับพี่โก สบายสบายครับ KDM ครับ
ของก๊อฟอ่ะปล่อยลงอีกนิดนึงยาง
พี่ภาคครับพี่ภาค KDM ครับ
เป็นไปมากวะ เดี๋ยวอะไรพี่จะมาอะไรพี่ มาอะไรไม่ได้ก่อน แต่มันหมดที่มีขอนไม้ขวางอยู่ อันนี้ต้องส่องให้ดีส่องทีเดียว บอกใครบอกใครบอกไอ้ก๊อฟเหรอ ไอ้เก๊ว่าก๊อฟเหรอ ก๊อฟมา ไม่ไหวแล้ว ถ้าไม่ไหวก็ลองไล่นั้นไปก่อนนะครับ อย่าพลาดอย่าพลาดอย่าเจ็บตัว
ครับพี่ภาค KTM ครับผมสบายๆครับ KTM นิ่ม
รูดไปเลย
ต้นไม้ล้มขวางอยู่ครับผม
เป็นไรเมื่อกี้ อ่อนแอเหรอ มาบังลายอะดิ เลยปักซี่เลยโอ้ย มาบังลายอะดิเมื่อกี้ โอ้สไลด์เลย
<laughs>